กำลังคุยเรื่องฟิล์มและวิศวะอยู่
แล้วแต่ที่พี่พูดคือมันคือ
อ่ะ
multiverse ป่ะ
อ่ะมันคือมันไม่ใช่ multiverse เว้ยหมายถึงว่าที่เราไปอดีตอะอดีตนั้นคือ multiverse เว้ย
อืมอืมอืม
เออคือมันแสดงว่าอดีตที่เราไปมันคืออนาคตของเรา
ใช่เพราะว่าอดีตที่เราไปมันจะไม่มี
ใช่ปะแม่งคือ
เข้าใจคือ get คืออนาคตของเราในปัจจุบันเนี้ยคือการไปอดีตของเรา
ใช่
เพราะฉะนั้นมันต้องเป็น multiverse
ใช่
เพราะเราสุดท้ายเราไม่สามารถที่จะ กลับเข้าไปในไทม์ไลน์เดิมของตัวเองได้แต่ถ้าสมมุติถ้าย้อนแบบในมาเวลอะใช่แต่ถ้า
ย้อนอดีตได้
ใช่
ย้อนแบบในเรื่อง
ก็คือ ที่
Butterfly Effect เลยอะ
ก็ไม่ได้กลับไม่ได้
แบบนั้นอะมันคือย้อนกลับไปเป็นตัวเองตอนนั้น
ใช่
สุดท้ายมันก็ยังเป็นอนาคตของเราอยู่ดีวะ
ก็เป็นอนาคตอยู่ดีเว้ยแต่คือแค่แบบแต่ butterfly effect คือเราไปเจอตัวเรา มันมีหลายทฤษฎีมาก
ผมชอบอันนี้มากผมชอบอันนี้มากผมชอบอันนี้มากพี่คีน
อ่า
เคยได้ยินเรื่องสร้างเรือใหม่ปะ คือมันเป็นคำถามที่ว่าสมมุติว่าเราอะ warp ได้
อืม
โดยการสมมติเทคโนโลยีมันคือการเคลียร์อะตอมของ you
อ่า
แล้วเอาไปประกอบใหม่
อ่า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 โอเคพี่
แล้วทุกอย่างเป็นความทรงจำเดิมนะ
อ่า
แต่ว่าพี่คีนจะเป็นพี่คนเดิมไหมหรือว่าเป็นพี่ที่สร้างมาใหม่แล้วพี่ตายไปแล้ว
ถ้าอะตอม
มันตอบได้ด้วยคำถามเชิงปรัชญาที่ว่าสมมติพี่มีเรือไม้ลำหนึ่ง
อ่า
แล้วพี่ค่อยๆซ่อมไปทีละชิ้น
อืม
โดยเปลี่ยนเป็นเหล็กอันไหนพังก็ซ่อมแล้วเปลี่ยนเป็นเหล็กไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งพี่แม่งซ่อมจนทั้งคันทั้งลำอ่ะ
อืม อืม เป็นเหล็กหมดเลย
เป็นเหล็กหมดเลยมันยังเป็นเรือลำเดิมปะ
อืมไม่ใช่
แต่สิ่งนั้นน่ะเกิดขึ้นกับร่างกายมนุษย์นะ
แกแล้ว
หมายถึงว่าเซลล์ทุกตัวในพี่ตอนนี้ก็ไม่ใช่เซลล์ทุกตัวของพี่กับตัวเองตอนเด็ก
เออก็ตัวอันเดิมก็จริงเออเออก็จริง
มันเป็นคำถามเชิงปรัชญาที่ผมชอบมากว่าแบบแล้วเราเป็นคนเดิมไหม
แต่ถ้าเกิดในมุมตรงที่แบบว่าสมมติว่าเรา warp มันคือการที่ย้ายอะตอมจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งใช่ไหม
อืม
อันนั้นมันคือเซลล์ณปัจจุบันถูกย้ายที่เฉยๆอ่ะอันนั้นเป็นตัวเดิมแต่ถ้าเกิดเป็นในมนุษย์คือแบบว่าเซลล์ปัจจุบันมันจะตายลงไปแล้วมีเซลล์ใหม่แทนขึ้นมาก็จะเหมือนเรือไม้กับเรือเหล็ก
อ่า
ใช่ปะ
ซึ่งเราเป็นคนเดิมปะ
ไม่ใช่
เป็นคนเดิม ไอ้ไม่ดิคนเราก็เปลี่ยนทุกวันอยู่แล้วเออคนนี้ก็ตอบได้ ว่าคนเราเปลี่ยนทุกวันอยู่แล้วเพราะนิสัยเราก็เปลี่ยนขึ้นทุกวันจากประสบการณ์ที่เราเจอ
แล้วเธอยังมีกิน
อ่ะทุกคนคิดว่ายังไง ทุกคนคิดว่ายังไงครับกับปัญหาปรัชญาวันนี้
คุยอะไรกัน
เมื่อตอนแรกมันเริ่มจากที่รู้จักมิตรซองแซงไหมไม่ใช่หรอ
อาชีรู้จักเห็นปะ
รู้จักรู้จักรู้จักแล้วไม่ต้องแต่ง
ไอ้ เขียนยังไงมิตรซองแซงหาในซาฟารีไม่เจอ
มันจริงๆมันควรออกเสียงว่า Miss Ozen
เออ Miss O S อะไรสักอย่าง
อะไรสักอย่าง
มิตรซองแซง
มันเป็นภาษาฝรั่งเศส
แล้วคือgolden ratio อะมันคือเป็น subset ของมิตรซองแซงวะ
ไม่ใช่ Golden Ratio มันคือเทคนิคในการเป็น
มันคือการ มันคือจัดวาง
เหมือน Third of Rule คือกฎสามส่วน
เนี่ย
ที่มันเป็นตารางเก้าช่องอ่ะมันคือคล้ายๆกัน
แบบใน iPhone อะ
อ๋ออ๋ออ๋อกริดอะนะ
เออ
อ๋อ
เออแต่ว่า
กริดอะ
อ๋ออ๋อ
Golden Ratio มันเป็นแบบมันคือสัดส่วนของภาพทั้งหมดคือ หอยหอยทองคำอ่ะ
เฮ้ย เข้าใจ
เออ
มันมีอะไรที่เราสามารถพูดได้สองมุมทั้งในแง่มุมวิทย์คณิตและในแง่มุมศิลปะไหม
perspective
เรื่อง grid เนี่ย เรื่อง
เส้นนำสายตา
อืม
มุมต่างๆ
มุมต่างๆของยูจะเป็นเรื่องเลนส์กล้อง
แต่ที่
อ่า
มิลลิเมตรของนี้ของนี้จะเป็นเรื่องการตีสร้างขึ้นมาแล้วแบบว่าทำไมมุมมันเป็นอย่างนั้นที่มันหลอกกัน
อืม
จริงๆอ่ะ
อืม
ฟิล์มอ่ะแม่งโคตรโคตรวิทยาศาสตร์โคตรฟิสิกส์เลยนะเว้ย เพราะว่า แม่งเกิดขึ้นมาเพราะสารเคมี
คน
คนฟิล์ม
คนคนละฝ่ายละอันเนี้ย
เออเอาไง
อันเนี้ยเป็นฟิล์มที่แบบว่าศิลป์นำ
จิตวิญญาณ จิตนำอันนี้อะไร
อาชีจะเป็นฟิล์มที่
การสร้าง
อ๋อ
อาชีอาจจะเป็นฟิล์มที่ทฤษฎีนำ
อ่
อืม
แต่ผมอาจจะเป็นฟิล์มที่ศิลป์นำเพราะ
า
อืม
ว่าสุดถึงสุดท้ายแล้วเรียน cinema เหมือนกันอะแต่ว่ามันมีหลายฝ่ายไงมันมีทั้งออกแบบมันมีทั้งผลิต
ใช่ใช่ใช่
มันมีทั้งจัด
แต่อยู่ผู้กำกับเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
โนสุดท้ายมันแบบ
เอาแต่ผู้กำกับก็มีหลายแบบหลายสายอ่ะผู้กำกับสาย
มันมาคนละแนวเออ
emotional กับผู้กำกับสายที่แบบว่า
อ่า
theory ใช่ปะ
อ่าใช่ ใด
แต่เรื่อง grid อะของฉันมีอธิบายนะในเชิงทฤษฎีว่าทำไมอยู่ทุกมันจะมีสี่จุดป่ะหนึ่งสองสามสี่
ๆอ่าใช่
อืมเส้นตัด
สี่จุดที่ตรงนั้นมันคือจุดนำสายตา
อือฮึ
อืม
อะไรของเธอจะเป็น
มันก็คล้ายๆนั่นแหละมันคือจุดที่คนจะโฟกัส
เออเออเออ
อืม
ที่เราเห็นครั้งแรกมีอะไรวะที่มันฟิล์มที่ชอบน่าเล่นมากมันคือเคมี
ใช่คือ แม่งมาจากเคมีเว้ยภาพยนตร์
คนไม่ฟังเรื่องที่เราคุยเลยคนบอกว่าพี่อาชีอร่อยไหมคะ อยู่ซีแล้วกัน
คือ กำลังจริงจังมากนะ
เกี่ยวจริงจังสนุกแต่ไม่อุ้ยไอโคนก็เรียนนิเทศนี่
น่าจะมานั่งดีเบต
แต่โค้ดมันจะเป็นฝั่งการแสดงมากกว่าปะ
เออ เออเออเขาจะแสดงมากกว่า
อืมไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมถึงใช้คนเลยพิคณิตไม่มีใครเถียงด้วยเลย
เอามาสิลองดูลองดู
มีเรื่องอะไรไหม
จริงๆอะ ถ้าปวดหัวอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องแสง
อืม
คือไม่รู้ว่าอ่านก็ได้เรียนเพราะฉันเรียนเรื่องแสงคือ แม่งย้อนไปตั้งแต่แบบ คลื่นคลื่นของแสงความถี่ของแสง
โฟตอนเฮ้ยใครมาวะเนี่ย อ่ะมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
โค้ชเพื่อน
ไลฟ์อยู่นะ
ไลฟ์อยู่นะไลฟ์อยู่นะมาคุยเรื่องนี้ดีกว่าเนี่ยคุยเรื่องนี้ดีกว่า
ฮะไลฟ์อยู่เหรอ
ใช่เรากำลังคุยเรื่อง
ใช่
ทฤษฎีป
ปรัชญาใดๆ everything can
รัชญา everything cinema and
everywhere all at once
engineering
อย่า
ขอพื้นที่ให้หนุ่มคนนี้ด้วยดิ
นี่ไงนี่ไงตรงนี้เลยตรงนี้เลยตรงนี้เลย
นี่ไงมาสิ
โอ้
มานั่งมานั่ง
นี่ครับทุกคนครับวันนี้เขาเป็นโอวันนี่นะครับเห็นหรือเปล่า fit check fit check แล้ว fit check
ตูม
ไม่น่ามีใครเห็น
fit check แล้ว fit check fit check นี่ใส่อะไรมาครับโอวันนี่ไหมครับ
วันนี้ โทรมนิดนึงเพราะว่าเพิ่งไป
ฝนตกเหรอ
เปล่าไปแข่งรถมา
เอ้ยจริงเหรอแค่วันนี้หรือซ้อม
ไปคัดเลือกมาคัดเลือกแข่ง
เอ้ย ไอ้อะไร
ไอ้ที่บอกใช่ปะ
ไม่ต้องกระซิบก็ได้มั้งเธอจะ
ใช่ใช่
ไม่รู้เป็นความลับหรือเปล่าไง
ไม่รู้
พี่คีม
พี่คีมไลฟ์อยู่นะ
ไลฟ์อยู่นะไลฟ์อยู่นะ
ไลฟ์ด้วยกันเร็ว พี่คีมไม่พูดด้วยซ้ำอ่ะ
ใช่ใช่ที่อันนั้นปะ ที่นั้น
ใช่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 
ใช่ปะอ่า
เออใช่ใช่ใช่
ใช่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 
อันเดียวกันไหมเนี่ย
ไม่รู้เดี๋ยวค่อยลองมีแล้วคุณเรียนเป็นฝ่ายอะไรนะคุณเรียนเป็นนักแสดงใช่ไหมอันนี้เรียนฟิ
คุณเรียนอะไรคุณเรียนนิเทศคณะอะไรเอ๊ะ
เอก
เอกอะไรสาขาอะไร
เอกอะไร
สื่อ
สื่อสารมวลชน
สื่อสารการแสดง
สื่อสารการแสดง
แต่ฉันเป็นฟิล์ม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไอ้ยฉันไม่ฉันวิศวะคนมีอะไรที่แบบมีอะไรที่เรามันสามารถเอามาดีเบตกันได้มั้ง
ฉันเป็นฟิล์มฉันเรียนฟิล์ม
เรื่องอะไรอ่ะ
อะไรก็ได้ที่มัน
เฮ้ยวิศวะ
กินที่กินเจเหรอ
เรื่องนี้ได้ปะ ใช่จ้ะ
แต่คนจะ
อ๋อเหรอ
ก็ฉันเข้าเทศกาลฉันออกวันที่30
อ๋อเหรอ
เอ้า
ไม่รู้
มีแต่คนกินใจ
คือฉันไม่กินที่บ้านแต่กินเจแต่
นี่ไม่กิน
ไม่กินเหมือนกัน
ว่า
ไม่ทานเจ พอกิน A B C D E F G
FG เออ
เอ้ย
อ๋อเจขอโทษเพื่อนกูนึกไม่ได้
เฮ้ยเรื่องไอ้นี่ป่ะมันจะมีเลยถ้าเธอเรียนสถาปัตย์นะฉันจะคุยเรื่อง
เออ
production design พวกสถาปนิกพวก
คืออะไรวะ
art ด้าน art ด้านการ
พอปเหรอ
อาร์เรโช
ก่อสร้าง เออ art ratio ด้านการก่อสร้างเคยเลือกดูดูนะ
มันจะมีโกธิกมันจะมีรูปแบบตึก
เอ้ยหนังละออสการ์ป่ะที่ใครเล่นอ่ะที่มันหนังยาว4 ชั่วโมงที่มีพักครึ่งให้คนไปห้องน้ำอ่ะ
อันนั้นไม่รู้อะ
ที่
อันหนังอินเดียเหรอ
ไม่ใช่
ถ้ามีพักแต่ส่วนใหญ่หนังที่มีพักครึ่งให้คน
ไม่หนังละออสการ์เลยอ่ะหนังที่
พูดก่อน
ยาวมากๆที่เกี่ยวกับ architecture อ่ะ
ทำไมวะคือหนังที่ถ้าพูดชื่อมาผมน่าจะรู้
พระเอกที่เขาที่เขาชื่ออะไรวะอะไรที่หนังเกี่ยวกับสถาปนิกสถาปนิกคนหนึ่งอ่ะ
The Lord of the Ring
หลอดลิง
อาจจะยัง
ได้ดูดูไหม
ดูชอบสถาปัตยกรรมมาก
เออเห็นเออสถาปัตยกรรมอะ
ดูทรอนไหม
ยังไม่ได้ดูเลย
ตุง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 
ภาพสวยดิ
เออแต่ภาพสวย
เออภาพสวยมาก
ไม่แต่ว่าชอบนี่มากเลย อยากรู้ว่าพวก Transformer อะ
อืม
อืม
แล้วก็ดูนอะเวลาเขาดีไซน์
อืม
Transformer เขาดีไซน์ให้มันหมุนได้จริงๆนี่เลยอยากรู้ว่าแบบว่า
ใช่
อืม
ไอ้คนที่มันดีไซน์มันต้องมีความรู้เกี่ยวกับฟิสิกส์รถหรือเปล่าหรือก็ต้องใช้โปรแกรมเต็มด้วย
วิศวกรรมยานยนต์น่ะเหรอ
เออเรื่องของวิศวกรรมจะยนต์ดีไซน์ให้เหรอ
ก็คงมีก็คงมี
มันจะมี pre-production ก่อนการถ่ายทำที่เรียกว่า Concept and Style
แล้วคอนเซ็ปต์เขาทำยังไงอ่ะเขาต้องนั่งแบบว่าเอาโทษนะเอาแบบพารับชิ้นส่วนมารวมกันนี้เลยเหรอ
ไม่มันต้องเริ่มมาจากภาพใหญ่ก่อนแล้วค่อยไล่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 ลงมาอย่างที่พี่เห็นผมทำนั่นนะอยู่ตรงเนี้ยคือผมทำ
อ๋อ
concept and style อยู่
อ๋อที่มันเถียงกับอาจารย์
<laughs> ใช่ใช่
ที่ตีกับอาจารย์นะ
ใช่ที่อาจารย์คือมัน
อ๋อ อ๋อของยูคือทำใหญ่สุดแล้วค่อยลงมาเล็กเหรอ
ใช่เพราะว่าการทำหนังต้องทำงานแบบ top down
รู้สึกว่ามันเล็กหรือใหญ่วะรู้สึกว่ามันหาหัวข้อก่อนแล้วค่อยกระจายกระจายกระจายถึงปัญหา
อันนี้ก็คล้ายๆเหมือน
อันนั้น
concept มันจะมาเป็นตัวตั้งตัวตีอ่ะ แล้วเราก็ไปทำอะไรกับ concept นั้นได้บ้างแบบว่า
แตกแขนงลงมาจากคอนเซ็ปต์สมมุติจะทำ
แตกออกมา
อืม
หนังมันต้องเริ่มจากการมีธีม
ผมโอเค
อ่า
สมมติ
สมมุติ
ผมอยู่สีน้ำเงิน
ผมจะพูดว่า สมมติผมได้บท Interstellar มานะแต่ว่าผมยัง
ครับ นึกภาพไม่ออก
ไม่ได้สมมติเรื่องหนังไม่เคยเกิด Interstellar ขึ้นบนโลกแล้วผมได้บท
อ่า
Interstellar มาสิ่งที่ผมต้องทำคือผมต้อง
อ่า
analysis script แล้วผมก็มา
อ่า
ในฐานะผู้กำกับนะในฐานะคนที่จะทำอ่ะผมก็ต้องมาคิดธีมว่าหนังเรื่องนี้มันเกี่ยวกับอะไรคือดู
อ่า
Interstellar ใช่ป่ะ
เคยดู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 
ถ้าผมสมมติผมจะให้ธีมของมันคือ ความรัก
แอคชั่น
เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่
อ๋อ
อ่าก็คือเหมือนนำเสนออะไร
ความ
สมมุติ
เป็น keyword
รักสามารถขับเคลื่อนได้
มนุษย์
อะไรเงี้ย
ทำได้ทุกอย่างเพื่อความรักของตัวเองอาจ
เออ
อืม
จะแบบส่งความรักข้ามจักรวาลอ้างอิงจาก
เออ
Interstellar
อืม
อันนี้คือธีม
แล้วนั่นคือธีมทีนี้ผมก็ต้องแยกย่อยลงมาเป็น หลายๆฝ่ายเป็น DP ก็คือไปออกแบบภาพที่เข้ากับธีมนี้มา
อืม
สมมติว่า Aungpao มีธีมนี้มามีเรื่องนี้ละแล้วมีบทละถามฉันว่าฉันเป็น DP ว่าแบบไอ้ฉันจะทำหนังเรื่องเนี้ยฉันก็ต้องมาดูแล้วว่าไอ้ซีนเนี้ย
ภาพมันจะออกมาแบบไหนดี
มันควรเล่าด้วยภาษาภาพแบบไหน
DP แปลว่า Director Picture
ผู้กำกับภาพ
Director of Photographer
Photographer ก็คือพี่
Director Picture น่ารักอ่ะ
เอาก็ DP อ่ะเออแล้วพี่เขาเป็นช่างกล้องเป็นตากล้องเขาตำแหน่งเขาเลยนะที่พี่
ก็ถูกมันก็ถูกนะ AD
เออันนี้คือ AD
AD คือผู้ช่วยผู้กำกับ
AD คือผู้ช่วยผู้กำกับ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
PD
เป็น PD ป่ะที่เป็นคนถ่าย
ใช่
มัน
เราอ่ะ
ถ้าคนให้ถ่ายเขาจะเรียกว่า cameraman
อ่าแล้วเขามีตำแหน่งไหม
แต่มันจะมี PD คุม
อ่ะ DP อ่ะจะเป็น cameraman หรือไม่เป็นก็ได้
เออ DP
อ๋อมันจะมีกล้องหนึ่งกล้องสองกล้องหนึ่ง
ลิ้นพัน
กล้องหนึ่งกล้องสองก็คือ
คือ
camera A cam A cam B
เรียนไหมเราได้เรียนหรือ
อ่า
อือฮึ
เปล่า
โน
แต่ว่า DP อ่ะจะเป็นคนที่ดูภาษาภาพองค์รวมว่าแบบ
ไม่ สื่อสารการแสดง
กำลังเล่าเรื่องให้ฟัง
มันเล่าเรื่องตามที่ผู้กำกับเขาต้องการไหม
สื่อสารการแสดงคือแบบ
อ่า
ซีนเนี้ย
ไม่มีอะไรแบบนี้เลย
หรอ
เขาจะพูดประโยคสำคัญอ่ะกล้องควรที่จะ
อืม
dolly in ไหม เพื่อรับอารมณ์ที่แบบว่ากำลังจะจังหวะ
DP มัน
อ่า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 
สำคัญอะไรเงี้ย DP จะเป็นคนแบบ
อืม
ดูภาษาภาพ
อ่าอ่าเข้า
เทคนิค
ให้มันเล่าเรื่อง
ใจมาถึงที่แบบว่าเราสมมติว่าทำไมแบบว่าหนังแต่ละอันมันถึงแบบว่า
กล้อง
ผู้กำกับแต่ละคน cameraman แต่ละคนไม่เหมือนกันทำให้หนังดูคนละแบบ
คนละแนวเลยเนาะ
มันมาจากการจากมุมกล้องใช่ปะ
จากมุมกล้องจากสไต
อืม แต่ทุกอย่าง
styling ของผู้กำกับว่าผู้กำกับแบบมีรสนิยมแบบไหน
อืม เออเออ
แล้วก็อาจจะมี styling ของ DP ที่เขาแบบถนัดในด้านการถ่ายงานแบบไหน
แต่หนังชอบอยู่ชอบ cut แบบหนังซีรีส์เรื่องอะไรบ้างที่จิวเคยดู
หมายถึงว่ามุมภาพเหรอ
มุมภาพอะที่ชอบอะ
ว่อง ที่สุดแล้วแหละสำหรับผมนะ
ถ้าด้านเทคนิค
ว่องคุณมากเลย
ชอบ
หว่อง
ว่องปะ
เรื่องนะว่องเขา
ว่องกาไว
ว่องกาไว
ชื่ออะไรนะ
ว่องกาไว
ว่องกาไวคนไทย
ไม่ใช่หว่องที่
คนฮ่องกง
ด็อกเตอร์สเตรนหรอ
ไอ้ยเขาชื่ออะไรนะอะไรคนละว่องเพื่อนคนละว่องนะ
ไม่ใช่อันนั้น อันนั้นคนละว่องอันนั้นใช้เวทมนต์ได้
ที่
อันนี้ใช้กล้อง
เขานานแล้วใช่ปะ
มาแล้วนานมากแล้ว
คือพ่อมันมีคนหนึ่งชื่อบ่องมันทำหนังเฉินหลงใช่คนเดียวกันปะ
น่าจะไม่ใช่ เพราะหว่องกาไวเขาสไตล์ที่ค่อนข้างชัดเจน
เขาเป็น Executive Producer ให้กับ One for the Road อะ เห็นภาพ One for the Road ปะ
อืมอืม
ภาพสวยมากเลย
อืม
สี feel นั้นโทนนั้นอะไรอย่างเงี้ยไลฟ์อยู่นะ
พี่ชอบ
อ่าปิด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 
มาแล้วโอเคโอ
อ๋อ
ปิด
เคมาเรียนเรียน
บ๊ายบ
ปิดปิด
เรียนเรียนสวัสดี
าย
เจอกันครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ๊ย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 อดกินแล้ว